ดวงของชาวราศีเมษ ดวงราชาทรัพย์มหาเศรษฐีทับกลางตัวทำนายว่าชาวราศีเมษท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับและโชคลาภก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับอยู่ที่การเจรจาที่คำพูดนะครับใครที่ทำงานในหน้าใครที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆเป็นพิเศษนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับนะดวงนะครับขึ้นมาเป็นดวงราชาทรัพย์มหาเศรษฐีนะครับหยิบจับทำชีพอะไรทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงนะครับนะการเงินเข้าดีนะครับใครที่คิดที่จะไปลงทุนทำการค้าอะไรใหม่ๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จดีนะครับใครที่ทำงานประจำนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและก็เงินเดือนขึ้นตามไปด้วยนะครับนะดวงโชคลาภนะครับการเงินเนี่ยถือว่าเป็นดวงโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่มากๆเลยนะครับขึ้นเป็นพระราชาถือเหรียญนะครับ ดวงนะครับเป็นดวงที่อาจจะหมดหนี้หมดสินนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้เก่าหนี้ใหม่หรือว่าหนี้ที่กำลังชำระอยู่นะครับนะหนี้บ้านหนี้รถทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ มาปลดหนี้ปลดสินตรงนี้ได้นะครับนะดวงชะตานะครับเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของลาภทรัพย์ นะฮะการเงินนะครับเพราะว่าเป็นไพ่9ถ้วยนะครับนะการเงินทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับนะฮะ ดวงนะครับเป็นดวงที่มีโชคลาภทั้งลาภลอยนะครับทั้งลาภจากการงานนะครับลาภจากธุรกิจทำนายว่าการเงินดีนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีเมษในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีเมษนะครับวันนี้ อาจารย์นุ่มบอกว่า ดวงของชาวราศีเมษนะครับเด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับนะ เพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับไพ่ ที่ทับกลางตัวเลยนะครับทับกลางตัวเลยนะ ก็คือไพ่ พระราชาถือเหรียญนะครับนะ เด่นมากนะครับเรื่องของการเงินโชคใหญ่ ความหมายของไพ่นะครับพระราชาถือเหรียญเนี่ยหมายถึง ดวงเศรษฐีผู้มากทรัพย์นะครับนะผู้เจรจาการเงินนะครับเรียกว่า เขาเรียกว่าพูดเป็นเงินเป็นทองเลยนะแบบนี้เขาเรียกว่า เหมือนพูดเหมือนพูดเป็นเงินเป็นทองอ่ะก็คือ ผู้เจรจาเรื่องการเงินเนี่ยทำนายว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับการเงินเข้าดีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของนายหน้า นะครับงานที่ต้องไปเป็นตัวกลางประสานงานต่างๆการเงินดีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการพูดอะไรก็ตามที่ต้องไปพูดและได้ตังค์ ทำนายว่าการเงินดีนะครับนะอันนี้นะ ให้เศรษฐีขึ้นทับกลางตัวนะครับเรียกว่าโชคลาภเป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ นะครับคาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของทั้งการเงินที่ได้จากธุรกิจ การเงินที่ได้จากการงานนะครับการเงินที่ได้จากโชคลาภลาภลอยนะฮะใครที่ทำงานเป็นพนักงานประจำนะครับนะก็ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินเดือนขึ้นนะครับใครที่ทำงานเป็น มีเป็นคอมมิชชั่นนะฮะทำนายว่าท่านจะมีคอมมิชชั่นดีนะครับงานด้านการขายการเซลล์ทำนายว่าการเงินดีนะครับโดยมีนะครับหยิบจับทำชีพอะไรเนี่ยทำนายว่าการเงินนี่ไหลเข้าแบบเยอะมากเลยนะครับนะอันนี้ความหมายของไพ่นะไพ่ พระราชาถือเหรียญนะครับนะฮะอันนี้การเงินนี่เรียกว่าเป็นดวงทรัพย์ลาภโชคใหญ่นะครับไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับหมายถึงงานด้านที่เกี่ยวกับการพูดนะครับงานด้านการสอนวิทยากรนะครับนะ งานด้านการวางแผนต่างๆนะครับแล้วก็ ถ้าชาวราศีเมษนะครับมีไพ่ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นในดวงชะตาเนี่ยทำนายว่าสิ่งที่ท่านรอคอยเอาไว้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะ ถ้าชาวราศีเมษนะครับรอคาดหวัง สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้เนี่ยมันเนิ่นนานแล้วเนี่ยท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ในไม่ช้านี้โดยเฉพาะเรื่องของอะไรเรื่องของการเงินนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภที่ท่าน ลุ้นรอคอยทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะครับนะใครที่คาดหวังการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลยนะครับการเงินที่เป็นแบบหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะฮะ และการเงินนะครับขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับนะ มันมีความก้าวหน้า มันมีความก้าวหน้าในธุรกิจทำให้การเงินเยอะนะครับมีความก้าวหน้าในงานอาจจะได้ ไปดูทำเลการค้าใหม่ๆหรือว่าไปดูผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือถ้าเกิดว่าชาวราศี เมษนะครับนะท่าน มีไอเดียที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยทำนายว่าธุรกิจท่านวางแผนเอาไว้ ถ้าท่านได้ลงมือทำทำนายว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ อัศวินถือเหรียญ ใครที่คิดจะไปทำสินเชื่อ ทำนายว่าจะผ่านนะครับใครที่มีธุรกิจที่จะต้องไปคุยกับลูกค้าของท่านนะครับและอยากให้ลูกค้าท่านเนี่ยวางมัดจำเพื่อดำเนินงานทำนายว่าท่านก็จะได้รับมัดจำจากลูกค้าของท่านในไม่ช้านี้นะครับนะฮะการเงินเนี่ยถือว่าไหลเข้าดีอย่างที่บอกครับนะหยิบจับทำชีพอะไรถือว่ามีเกณฑ์ที่จะราบรื่นเป็นอย่างมากเลยนะครับนะฮะ แล้วก็ใครที่มีหนี้มีสินอยู่นะ ทำนายว่าท่านจะมีเงินไปใช้หนี้มีเงินไปปลดหนี้นะครับอาจจะมีได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินที่ท่านมีอยู่ได้นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นะครับหมายถึงไพ่พิพากษาอันนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเช่นเดียวกันทำนายว่าเนี่ยถ้าอาจจะมีได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบปัจจุบันทันด่วนแบบเซอร์ไพรส์นะฮะจนมีเงินไปปลดหนี้ปลดสินที่ท่านมีได้ใครที่กำลังผ่อนอะไรอยู่ไม่แน่ครับท่านอาจจะมีลาภทรัพย์โชคใหญ่ มาให้ไปปิดหนี้สินที่ท่านกำลังผ่อนอยู่ได้นะครับใครผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่ไม่แน่ครับท่านอาจจะมีเงินไป ปิดบัญชีตรงนี้ได้เลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าไพ่ Judgment นะครับหมายถึงหมดภาระ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับวันนี้อาจารย์ดูดวงเนี่ยเน้นเรื่องเงินเป็นหลักแสดงว่าท่านมีเกณฑ์จะหมดภาระในเรื่องของการเงินในไม่ช้านี้นะครับภาระที่หมายถึงนะครับก็ทั้งเป็นทั้งหนี้ที่มันค้างเก่ารวมไปถึงหนี้ใหม่รวมไปถึง อะไรที่ท่านผ่อนอยู่เนี่ยท่านอาจจะแบบเอามีตังไปปิดบัญชีการผ่อนเลยก็เป็นได้นะครับถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆเลยนะครับชาวราศีเมษนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่9ถ้วยไพ่9ถ้วยในตำแหน่ง คนรักนะครับในเรื่องของการเงินทำนายว่าชาวราศีเมษท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภการเงินจากคนรักของท่านไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับนะ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์ที่มาจากคนรักของท่านนะครับเป็นประเภทแบบเซอร์ไพรส์ให้เป็นของขวัญนะหรือว่าถ้าเกิดชาวราศีเมษนะครับกำลังที่คิดจะออกปากให้คนรักนะครับช่วยเหลือเรื่องการเงินทำนายว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ราชินีนะครับ The Empress นะครับดวงเป็นเกณฑ์ได้ทรัพย์ง่ายนะครับพูดไม่กี่ทีก็มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ได้การเงินง่ายนะครับ The Empress นะครับหมายถึงความสบายความสะดวกนะครับวันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่ดูดวงเน้นในเรื่องของการเงินและโชคลาภนั่นก็หมายความว่า ชาวราศีเมษนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินแบบง่ายๆได้เงินแบบสบายๆฐานะทางการเงินนะครับจะดีขึ้นเป็นอย่างมากทำให้ท่านเนี่ยรู้สึก สบายเนื้อสบายตัวในการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการเงินนะครับ ผู้ที่จะนำโชคลาภมาให้นะครับชาวราศีเมษก็จะเป็นลักษณะคนที่เป็น คนรักของท่านนะครับนะหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปนะครับก็จะเป็นคนลักษณะที่เป็นผู้หญิง ผิวขาวนะครับอวบๆนิดๆนะครับผมเป็นลอนๆออกสีทองๆนะอันนี้จะเป็นผู้ที่ ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงการเงินนี่มีลาภสมหวังนะครับนะไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับนะหรือว่า Page of Pentacles นะครับนะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับตำแหน่งที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของเพื่อนสนิทหรือว่าญาติพี่น้องนะครับทำนายว่าชาวราศีเมษนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินจากเพื่อนสนิทอาจจะได้เงินจากญาติพี่น้องนะครับใครที่มีลูกหนี้เป็นเพื่อนสนิทใครที่มีลูกหนี้เป็นญาติพี่น้องทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินคืนในไม่ช้านี้นะครับนะใครที่อยากจะได้ลูกน้องนะครับบริวารมาใช้งานต่างๆทำนายว่าท่านจะไปเจอคนที่ซื่อสัตย์นะครับเรื่องของการเงินต่างๆนะครับจะทำให้ท่านมีเงินเข้ามามากนะครับนะลูกน้องบริวารก็ซื่อสัตย์ด้วยนะครับอันนี้ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับไพ่เจ็ดถ้วยหมายถึงความมีเสน่ห์นะครับความสวยงามทำนายว่าชาวราศีเมษนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินที่มาจากเป็นโชคลาภนะครับ เป็นโชคลาภทรัพย์ใหญ่เป็นโชคลาภที่แบบเหนือความคาดหมายปัจจุบันทันด่วนนะครับอันนี้นะฮะ โดยนี้นะครับท่านอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ของขวัญของฝากที่มีค่าจากคนรักนะครับหรือว่าจากผู้ใหญ่หรือว่าจาก ผู้ที่มาร่วมงานกับท่านได้นะครับโดยนี้นะครับเป็นดวงเสน่ห์เรื่องการเงินที่ดีมากๆเลยนะครับนะไปไหนเมื่อไหนก็มีคนที่รักใคร่เอ็นดูนะครับนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับพวกของประดับแฟชั่นการเงินดีนะครับนะน้ำหอมกระเป๋านะครับนะสร้อยคอสร้อยข้อมือนะครับนาฬิกาที่เป็นแฟชั่น ทำนายว่าการเงินดีรวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยนะครับนะเครื่องหอมต่างๆด้วยนะครับ ดวงถือว่าเป็นดวงเด่นลาภทรัพย์ใหญ่นะครับดวงการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีมีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับ นะดวงดุจดัง ราชาทรัพย์นะครับลาภลอยโชคเศรษฐีมหาลาภนะครับนะดวงเศรษฐีนะครับนะทับกลางตัวทำนายว่าการเงินดีนะครับผู้เจรจาใดๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน นะครับนะชาว ราศี เมษนะครับนะฮะ เรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เสียเงินไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำนะครับอาทิเช่น โทรศัพท์แท็บเล็ตนะครับนะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่อาจจะเสียหายและจะมีการอาจจะมีการเสียตังค์ซื้อใหม่ก็เป็นได้นะครับนะฮะ ข้อเสียอีกใบนึงนะครับก็จะเป็นไพ่ Hanged Man ไพ่ Hanged Man นะครับข้อเสียเรื่องการเงินเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบว่าการซ่อมแซม นะครับซ่อมแซมประเภทแบบ หลอดไฟ มีเงินมีการเสียเงินที่เกี่ยวกับพวกหลอดไฟอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ดูไว้ให้ดีให้ระวังเรื่องของการเสียเงินในการ เจ็บป่วยได้นะครับด้านนี้นะไพ่ Hanged Man ขึ้นนะครับนะ ถ้ามีไพ่ Hanged Man ขึ้นในดวงชะตานะครับและคู่กับไพ่การเงินแบบนี้เนี่ยทำนายว่าชาวราศีเมษนะครับท่านอาจจะเหนื่อยในเรื่องของงานนะครับงานอาจจะเยอะนะครับทำอาจจะไม่ทันได้แต่การเงินดีนะครับ ข้อเสียใบต่อไปนะครับนะจะเป็น ไพ่ Judgment นะครับตรงนี้ท่านต้องระวังการค้ำประกันการเป็นหนี้แทนคนอื่นนะครับนะใครที่จะให้ท่านไปค้ำประกันเรื่องของหนี้สินเนี่ย ท่านไปดูดีๆนะครับนะไปดูให้ละเอียดนะครับก่อนที่จะไปค้ำประกันให้ใครนะครับนะไม่งั้นจะเป็นหนี้แทนคนอื่นได้นะครับ ดวงของชาวราศีเมษนะครับดวงลาภใหญ่ลาภทรัพย์ดีนะมีเกณฑ์ได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะ สุดยอดดวงชะตาลาภเศรษฐีเลยนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีเมษ ดวงราชาทรัพย์มหาเศรษฐีทับกลางตัวทำนายว่าชาวราศีเมษท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลัก10 ล้านนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะโชคลาภก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับอยู่ที่การเจรจาที่คำพูดนะครับใครที่ทำงานในหน้าใครที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆเป็นพิเศษนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับนะดวงนะครับขึ้นมาเป็นดวงราชาทรัพย์มหาเศรษฐีนะครับหยิบจับทำชีพอะไรทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงนะครับนะการเงินเข้าดีนะครับใครที่คิดที่จะไปลงทุนทำการค้าอะไรใหม่ๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จดีนะครับใครที่ทำงานประจำนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและก็เงินเดือนขึ้นตามไปด้วยนะครับนะดวงโชคลาภนะครับการเงินเนี่ยถือว่าเป็นดวงโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่มากๆเลยนะครับขึ้นเป็นพระราชาถือเหรียญนะครับนะใครที่ทำธุรกิจนะครับและอยากให้ลูกค้ามาวางมัดจำกับท่านเนี่ยทำนายว่าจะมีลูกค้ามาวางมัดจำกับท่านนะครับในไม่ช้านี้นะฮะ ดวงนะครับเป็นดวงที่อาจจะหมดหนี้หมดสินนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้เก่าหนี้ใหม่หรือว่าหนี้ที่กำลังชำระอยู่นะครับนะหนี้บ้านหนี้รถทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ มาปลดหนี้ปลดสินตรงนี้ได้นะครับนะดวงชะตานะครับเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของลาภทรัพย์ นะฮะการเงินนะครับเพราะว่าเป็นไพ่9ถ้วยนะครับนะการเงินทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับนะฮะ ดวงนะครับเป็นดวงที่มีโชคลาภทั้งลาภลอยนะครับทั้งลาภจากการงานนะครับลาภจากธุรกิจทำนายว่าการเงินดีนะครับนะฮะ ดวงนะครับขึ้นมาเป็น จุดบริวารนะครับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะครับถือว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ มีลูกหนี้เก่าๆที่เคยยืมเงินท่านไปนะครับเอาเงินมาคืนท่านได้นะครับอันนี้นะแล้วก็ใครที่มีธุรกิจของตัวเองนะครับทำนายว่าท่านจะไปเจอลูกน้องที่ดีนะครับซื่อสัตย์การเงินที่ ตรงไปตรงมานะครับนะอันนี้นะสร้างรายได้กับท่านได้นะครับชาวราศีเมษนะฮะ แล้วก็นะครับนะมีไพ่ ราชินีลุกขึ้นด้วยนะครับและ The Empress นี่ถือว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินง่ายนะครับหยิบจับทำชีพอะไรเนี่ยทำนายว่าจะประสบความสำเร็จเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่นะครับนะเป็นดวงที่จะสมหวังมีเกณฑ์สมหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่นะครับนะชาวราศีเมษนะฮะ จะไปกู้หนี้ยืมสินก็ทำนายว่าจะผ่านนะครับการเงินก้อนใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่ อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้ชาว ราศี เมษนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมี ไหว้ขอพรกับ พระสังกัจจายนะครับนะฮะมีโอกาสนะครับ ก็ให้ไปบริจาคโลงศพนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีเมษนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจกัน ก็ ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ